อำเภอวิเศษชัยชาญ มีพื้นที่การเกษตรทั้งหมด 111,886 ไร่ โดยสามารถแบ่งพื้นที่การเกษตรตามชนิดพืชเป็น ข้าว จำนวน 100,160 ไร่ พืชไร่จำนวน 205 ไร่ ไม้ผลจำนวน 7,977 ไร่ พืชผักจำนวน 2,293 ไร่ ไม้ยืนต้นไม้ป่าจำนวน 1,032 ไร่ ไม้ดอกไม้ประดับจำนวน 158 ไร่ สมุนไพรและเครื่องเทศจำนวน 61 ไร่ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2567 เขื่อนเจ้าพระยามีการปรับการระบายน้ำเพิ่มขึ้นอัตรา 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำน้อย มีระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้มีพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมขัง ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของตำบลบางจัก โดยตำบลบางจักมีหมู่บ้านทั้งหมด 14 หมู่บ้าน มีพื้นที่การเกษตรทั้งหมด 5,879 ไร่ มีครัวเรือนเกษตรกรทั้งหมด 206 ครัวเรือน แบ่งเป็นข้าวจำนวน 5,253 ไร่ ไม้ผลจำนวน 546 ไร่ ไม้ยืนต้นจำนวน 2 ไร่ พืชผักจำนวน 77 ไร่ สมุนไพรและเครื่องเทศจำนวน 1 ไร่ และจากการระบายน้ำที่เพิ่มขึ้นของเขื่อนเจ้าพระยา ทำให้มีพื้นที่เสี่ยงได้รับผลกระทบคือบริเวณหมู่ที่ 9 หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 12 โดยมีพื้นที่ขึ้นทะเบียนเป็นไม้ผลจำนวน 32 ไร่ และพืชผักจำนวน 8.5 ไร่ และเมื่อวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2567 กรมชลประทานได้ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยา โดยมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจากอัตรา 1,399 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็นอัตรา 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำน้อยเพิ่มสูงขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรเพิ่มขึ้น ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอวิเศษชัยชาญ สำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง ผู้ใหญ่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ได้ดำเนินการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำรวจพื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหาย และแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำปัจจุบัน และแนวทางการให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกร